เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสที่ สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ทูลเกล้าถวาย ด้านหน้าของเหรียญ นะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์ลำลอง มีกล้องถ่ายรูปคล้องที่พระศอ ทรงแผนที่ไว้ที่ซอก พระกร ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า ด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปด้านหน้าของเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า เหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย และข้อความบอกราคา โดยมีลายดอกประจำยามขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้าง วันที่ประกาศใช้ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ราคา สิบ บาท จำนวนที่ผลิต ห้าล้าน สิบเอ็ด เหรียญ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ